อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วค่ะ จะได้รู้ผลแล้วว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยเกี่ยวกับพรก.2 ฉบับของรัฐบาลว่ายังไงจะขัดหรือว่าไม่ขัดรัฐธรรมนูญ เท่าที่ดูแนวทางที่คำวินิจฉัยศาลจะออกมามันจะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็ดูแล้วมันก็ออกได้แค่สีหน้านะฮะ
ค่ะ
คืออันที่หนึ่งก็คือว่าพรกทั้งสองฉบับ ได้รับความเห็นชอบจากศาลรัฐธรรมนูญ
ผ่านทั้งสองฉบับค่ะ
ผ่านทั้งสองฉบับนะฮะอันที่สองคือว่าตกทั้งสองฉบับ
อืมค่ะ
อันนี้ค่อนข้างจะรุนแรงหน่อย หลายๆคนไม่เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
ที่สามอันที่สามอันที่สี่คือว่าฉบับใดฉบับหนึ่ง
ตกไป
ตกไป
ค่ะ
อีกฉบับหนึ่งได้รับความเห็นชอบ
ค่ะ
ครับ
คือตอนนี้ หลายๆฝ่ายเข้าใจว่าก็ลุ้นโดยเฉพาะผู้ที่อาจจะเกี่ยวข้องธนาคารอะไรต่างๆที่จะมีผลต่อเรื่องการเก็บค่าธรรมเนียมต่างๆ
ครับ
ทีนี้ในส่วนของรัฐบาลเนี่ยคุณตุลสถิตมองว่ารัฐบาลเขาเครียดไหม
ก็จะเครียดถ้า เป็นผมเนี่ยผมจะห่วงฉบับที่กู้เงิน 350,000 ล้านนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดตกไปเนี่ยก็ต้องไปออกเป็นพรบ
ค่ะ
ออกเป็นพรบเนี่ยก็คือเท่าที่ทราบกันก็คือต้องผ่านการ
กระบวนการขั้นตอนอีกเยอะ
กระบวนการ นะฮะโดนวิพากษ์วิจารณ์ทางสื่อในสภาอะไรหลายๆอย่างซึ่ง
ค่ะ
ถ้าเป็นรัฐบาลไม่อยากจะให้ตรงนี้เกิดขึ้นเพราะว่าการกู้เงินเยอะๆเนี่ยมันก็ต้องเป็นเป้าให้กับคำวิพากษ์วิจารณ์เยอะหน่อยนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
ในขณะที่พรกอีกฉบับหนึ่งเนี่ยพูดถึง หนี้ของกองทุนฟื้นฟูนะครับ
การโอนหนี้ให้กับธนาคารค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายๆรัฐบาลก็พยายามจะทำกันนะฮะ
อืม
โดยวิธีใดวิธีหนึ่งซึ่ง อันนี้เนี่ยเป็นผู้ที่คัดค้านพรกฉบับนี้เนี่ยคัดค้านเรื่องของวิธีการมากกว่านะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ดูว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าพรกฉบับนี้ตกไปเนี่ยรัฐบาลอาจจะไม่เครียดเท่าไหร่
อืม อืม
ตามความคิดของผมคือว่า อีกตัวหนึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องเงินจำนวนมากด้วยอันนั้นน่าจะเครียดกว่า
อืม ซึ่งตอนนี้เท่าที่ฟังกระแสดูเนี่ย
อืม
ดูเหมือนกับว่าคนในเพื่อไทยเองเขาก็จะวิเคราะห์มองว่า
อืม
ถ้าจะตก ก็น่าจะเป็นตัวโอนหนี้เนี่ยแหละที่จะมีความเสี่ยงสูงที่
อืม ครับ
อาจจะตกไป
ก็โอนหนี้เนี่ยก็คือ ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลอยากหลายๆรัฐบาลอยากจะทำมาพร้อมๆกันแต่ว่าถ้าตกไปเนี่ย
ค่ะ
จะเครียดไหมก็คงไม่เครียดเท่ากับ พรกที่ต้องการกู้เงิน350,000 ล้านอันนั้นเป็นเรื่องใหญ่มากกว่า
ค่ะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือว่ามีเสียงเรียกร้องบอกว่าถ้าสมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าพรก.ขัดรัฐธรรมนูญแล้วตกไป รัฐบาลควรจะต้องแสดงความรับผิดชอบ
อันนี้ผมเห็นด้วยกับคุณพิชิตชื่นบานนะครับสสพรรคเพื่อไทย
เพื่อไทยค่ะ
ที่ออกมาพูดเมื่อวานนี้มาเมื่อ2 วันก่อนเนี่ยนะฮะว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของ เรื่องทางเทคนิคมากกว่า ที่ศาลจะตัดสินว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วนหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะมันไม่ใช่เรื่องหลักการถ้าไม่เรื่องหลักการแล้วก็ตกไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่กว่ามันจะมีความกดดันรัฐบาลจะถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะแต่ถ้ารัฐบาลพรก.ตกไปโดยมุมมองที่ว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วนหรือเปล่าเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มันมองได้หลายแง่
มันไม่ใช่ตัวเนื้อหาสาระจริง
ครับศาลอาจจะมองอย่างหนึ่งรัฐบาลอาจจะมองคนละแง่กับรัฐบาลซึ่งเป็นไปได้นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณวิชิตพูดก็คือว่า ถ้าจะให้รัฐบาลต้องลาออก โดยคำตัดสินของศาลเนี่ยมันก็ไม่เคยมีมาก่อนเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยพรก.จะตกไม่ตกเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาอย่างเดียว
ๆค่ะ อืม
นะฮะพรก.ที่เกี่ยวกับการเงินจะตกไม่ตกขึ้นอยู่กับสภาซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลจะถูกกดดันให้ลาออกเพราะว่าพอสภาไม่เห็นด้วยกับร่างพระราชกำหนดของรัฐบาลที่เกี่ยวกับการเงินเดี๋ยวรัฐบาลไม่น่าจะอยู่ได้อันนั้นก็เป็นหลักการที่
ค่ะ
ฟังได้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดรัฐบาลจะต้องลาออกเพราะว่าศาลตัดสินว่ามันเป็นเรื่องไม่ด่วนเนี่ยมันก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นครับ
อืม อืมค่ะก็รอดูว่า วันนี้ศาลจะตัดสินออกมายังไงแต่ถ้าตามที่เราวิเคราะห์หรือว่าตามที่ทางเพื่อไทยเองก็ยืนยันมาตลอดว่าถ้าขัดรัฐธรรมนูญยังไงก็ไม่มีผลต่อการอยู่หรือว่าการจะลาออกของรัฐบาลแน่นอนค่ะ